วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
วัตถุมงคลของครูบาบุญชุ่มวันนี้นี่ที่เอาชัวร์ๆเนี่ยที่ได้มากับมือเอาได้แน่เนี่ยอันเนี้ยก็คือเนี่ย อันนี้คือจริงๆเนี่ยไม่ใช่ของเรานะบอกก่อนนะแต่อันเนี้ยได้มาจากคนที่รับมาจากมือครูบาบุญชุ่มเลย ก็คือเป็นล็อกเก็ตเขาเรียกล็อกเก็ตใบโพอ่ะ ทางเหนือนี่เขาจะนับถือใบโพ
ครับ
ล็อกเก็ตใบโพครูบาบุญชุ่มสร้างปี
ครับ
57อันนี้นี่คือทันครูบาบุญชุ่มคือครูบาบุญชุ่มยังไม่ตายนะครับว่าทันก็คือเสก
อืม
ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกให้กรณีแบบ ถูกต้องตามวาระแห่งการสร้าง
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านเพิ่งดังไม่นานเองนะแต่วัตถุมงคลท่านที่เสกจริงๆเนี่ย
ครับ
หายากนะ
ใช่
เพราะจริงๆท่านไม่ค่อยเสกวัตถุมงคล
ครับ
อธิษฐานจิตก็ไม่ค่อยอธิษฐานจิต แล้วก็วัตถุมงคลจริงๆท่านก็ไม่ค่อยสร้างเลยนะแต่อันเนี้ยเป็นล็อกเก็ตที่ว่าเหมือนกับล็อกเก็ตงานประจำปีของวัดอ่ะ
ครับ อืม
ก็คือเป็นวัตถุมงคลที่ประจำปีของวัดท่านก็จะอธิษฐานจิตให้
ครับ
ครบตามวาระแห่งการพุทธาภิเษกของท่านอ่ะ
อืม
ถูก
ในแบบฉบับของครูบาบุญชุ่ม
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นล็อกเก็ตมี100 อันใช่ไหมถึงไหม
50ปออาจารย์
ไม่ถึงครับ
50 หรือ100 หนึ่ง
50 หรือ
50ครับ
50 อาจารย์บอกว่า
50
50
50นะ
ใช่ไหม 50 อันใช่ไหม
ใช่
อาจารย์บอก50
50
เนี่ยมีอยู่50อันนั่งดูข้างหน้าเนี่ยมีอยู่50
นะ
อัน
แล้วก็ข้างหลังนี้เป็นยันอะไรนะคะอาจารย์อีกรอบ
เป็นยันประจำตัวท่านเลยจริงๆก็คือเป็นยันหัวใจพระพุทธเจ้าเนี่ย
และเกี่ยวเรื่องอะไรคะอาจารย์
อืม
ครูบาบุญชุ่มเนี่ยจริงท่านเป็นโพธิสัตว์จากความเชื่อของคนหลายๆคน
อ่าใช่
ก็คือท่านมีพุทธทำนาย ก็คือเขาว่านะ
ครับ
คือเราก็ไม่มั่นใจนะอย่าไปยืนยันอะไรที่มันไม่รู้จริงอ่ะ
อ่าใช่
ใช่ไหมแต่เขาว่าท่านมีพุทธทำนายว่าท่านจะได้เป็นพระพุทธเจ้าอีกกลับหน้าไม่ใช่
ใช่
ภัทรกัปนี่นะ
ครับ
ค่ะ
ก็คืออีกกลับหน้า
ครับ
อีกยาวนานเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องมาเพียรเป็นพระโพธิสัตว์อีกยาวนาน
ครับ ครับ
กว่าจะได้เป็นนะเนี่ยมันก็หลวงปู่ทวดเราเนี่ย
อืม
จ้ะ
หลวงปู่ทวดเราก็เป็นโพธิสัตว์ก็คือคล้ายๆกัน
ใช่ ใช่
ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ควรค่าแก่การเก็บไว้นะ
ทันใช่ไหม
ต้องบอกโคตรถูกอาจารย์จริง
โคถูกและอีกอย่างคือ
เพราะว่าตอนพีที่ 9,000 วันเนี่ย
ๆโอ้9,000
9,000 ถูกทุน 7,500วันเนี่ย
ขออาจารย์ไม่ต้องหรอกทุกวิพีได้คนจีนเดินมาถามเลยมีไหมมีเท่าไหร่เอามาให้หมด
มีไหมใช่อะไรเอาหมดใช่
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่ลงมากนะ
ถูกค่ะ
ใช่
เพียงแต่ว่าเหรียญเนเท่านั้นเองที่มันขึ้นไป
เจอของปลอม
อืม
เร็วเกินไป
แล้วก็เจอของปลอมกระลอกมา
เหรียญเนเนี่ยปกติก็เป็นหมื่นมานานแล้วไม่ใช่ว่าเป็นหมื่นเพราะช่วงหมูป่านะ
ครับ ครับ
เหรียญท่านรุ่นแรกนี่ราคาเป็นหมื่นมานานแล้ว
อาจารย์และอย่างเหรียญนี้เป็นรุ่นแรกเหมือนกัน
ล็อกเก็ต
ล็อกเก็ตนี่มันไม่นับเป็นรุ่นแรกหรอกแต่เป็นรุ่นแรกของวัดนี้
ล็อกเก็ตเนี่ย อืม อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นรุ่นแรกของวัดนี้โดยตรงก็คือวัดที่ท่านไปอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็คือปี57ท่านให้ปี57เนี่ยเป็นวัตถุเป็นปีที่ท่านอนุญาตสร้างวัตถุมงคลหลายวัดมาก
อืม
หลายวัดมากจนเขาลือกันว่าท่านจะมรณภาพอ่ะ
เพราะสร้างเยอะเกิน
ใช่ก็ไม่ท่านเหมือนกับว่าปกติท่านไม่เคย
เหมือน
เขาปล่อยใช่ไหมเหมือน
ให้สร้างไง
เหมือน
อยู่ๆแล้วสร้างเปี้ยงเลย
ปล่อยให้สร้าง
เหมือนปล่อยของเลยปล่อยที
เหมือนกับ
เหมือนปล่อยเหมือนปล่อย
เดียว
ยุคนั้นเนี่ยเขาก็เลยลือกันว่าท่านจะมรณภาพหรือเปล่า
อืม
แต่พอหลังจากสร้างวัตถุมงคลนี้ ท่านก็ เก็บตัวเงียบไปเลยนะ
ซุดเหรอ อืม
อ๋อเงียบเลย
เงียบเก็บตัวเงียบไม่ออกมาให้คนเป็นข่าว
อืม
เท่าไหร่เลยนะ
อาจารย์แล้วเอาจริงๆเลยล็อกเก็ตรุ่นเนี่ยมีปลอมยังณตอนนี้
เราก็ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นใช่ไหม
ยังไม่เห็นนะ
แต่ว่าน่าจะมีอ่ะ
แต่ว่าเนี่ยหลังจากเราพูดออกไปเนี่ยกูว่ามี
<laughs> น่าจะมีอ่ะ
เพราะฉะนั้นนี่เราแต่เราก็ไม่ได้ไม่ต่อโค้ดแล้วเรากลัวยุบอ่ะ
ใช่
จะยังไงดี
อย่าตอกเลยอาจารย์ปล่อยอย่างนั้นแหละ
นะอย่าไปตอกเลย
อืม
อืม
ไปอย่างเงี้ยแล้วถ้าวันหน้า ก็เล่นพระมาเล่นกันอยู่บนสนามแล้วนะก็ช่างมาแล้วกัน
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
มี50องค์ถือว่าดวงดีได้แล้วกัน
ใช่
โอเค
ใช่
ใครดวงดีก็ได้ไปเพราะราคาไม่ใช่แบบนี้อยู่แล้ว
ใช่
ก็สามารถเช่าได้นับตั้งแต่ตอนนี้เลย
เช่าได้เลยเพราะมีแค่50องค์
วัตถุมงคลเนี่ยเช่าไว้เนี่ยคือถ้าเช่าจากเราเนี่ยเราจะห่วงเป็นระดับหนึ่งคือราคามันจะตกไหม
1,500 บาท 50 องค์ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราก็กลัวสมาชิกเช่าไปเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าเช่าพระแล้วเป็นภาระลูกหลานมันหน้าไหม
อ่าใช่
<laughs> ก็คือมึงขายไม่ได้อะ
ครับ
แต่เราวัตถุมงคลเราเนี่ยชัดเจนทุกรายการ
ครับ
อย่างหลวงปู่เมฆว่าลำกระดาเนี่ยปลัดขีกเนี่ยประสบการณ์เพียบ
โอ้
ถูกหวยกันบานเลยคนเรา
เช่าเช่าปุ๊บถูกลอตเตอรี่สองตัว
นั่นแหละเยอะแยะมากมายแล้วก็ปกติเนี่ยราคาเล่นหาคือมันแพงกว่าที่ในรายการเราอยู่แล้วไง
20 30 คู่ ครับ
ใช่แล้ว
เหมือนล็อกเก็ตเนี่ยเราก็คงไม่มีปัญหาเพราะว่าราคาเล่นหาเนี่ยมันแพงกว่าในรายการเราอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ใครได้ไปก็ถือว่าดวงดี
ค่ะ
ใครที่สนใจวัตถุมงคลครูบาบุญชุ่มที่เป็นกระแสตอนนี้แบบรุนแรงมากนะ
ครับ
แล้วก็ชัวร์เลยก็คือเนี่ยเอาเนี่ยชัวร์ๆแล้วกัน ชัวร์แน่
ครับ ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ